สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วกับอีกคลิปหนึ่งคลิปแรกของวันนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปอะไรนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมาเล่าให้ฟังมากมายนะคะ แต่วันนี้ก็มาสปากแดงเชียวก็จะมาเล่าไม่ใช่มาเล่าหรอก มาพูดดีกว่า ไม่ใช่เล่ามาพูดเหมือนกับ แบบ เรา ยังไงอะ เราพูดแล้วเราก็ถามความคิดเห็นด้วยเนาะนั่นแหละก็คือเจ เชื่อเลยว่าขึ้นก่อนว่าเชื่อเลยเจเชื่อเลยว่า เพื่อนๆที่เป็น กระเทยกระเทยที่ยังไม่แปลงเพศที่ยังไม่เป็นผู้หญิงที่ยังเป็นเพื่อนๆยังเป็นเด็กๆยังเป็น กระเทยหัวโปกอยู่นะคะ เป็นกระเทยหัวโปก เป็นกระเทยรุ่นเล็กรุ่นจิ๋วรุ่นสยิวก็ว่ากันไปนะคะ ก็ เจก็แบบเชื่อเลยว่าเพื่อนๆทุกคนก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คือเวลาไปไหนมาไหนทุกคนจะมองใช่ไหมไม่ใช่ทุกไม่ถึงกับทุกคนแบบเหมือนกับคนจะมองไม่ว่าจะมองดีหรือมองร้ายบางคนก็อาจจะมองร้ายบางคนก็อาจจะมองอุ๊ยอีนี่อีเด็กเปรตทำไมมาแต่งตัวทำตัวอย่างนี้ก็บางคนก็อาจจะมองดีอุ๊ยเป็นกระเทยที่เป็นกระเทยนี่เป็น น่ารักเป็นเพศที่น่ารักมีเพื่อนกระเทยแล้วน่ารักอย่างงู้นอย่างนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองที่ดีไปอีกใช่ไหมแต่คือแบบ คือสถานการณ์ที่เจไปเจอนะเป็นสถานการณ์ที่แบบเหมือนกับเดินเข้าไปในร้านอาหารนะคะ เหมือนกับเดินเข้าไปแล้วทีนี้แบบ ไม่รู้ว่าการแต่งตัวของเจมันเป็นอะไรเจก็ไม่แต่งตัวเลิศเลออะไรมากมายนะ ยังกระสวยนะคะเจเวลาเจออกนอกบ้านนะคะเจก็จะแต่งตัวแบบธรรมดา อาจจะแต่งตัวดูเหี้ยด้วยซ้ำนะแต่แบบทุกคนมองอะมองเหมือนมองแบบเฮ้ยกอริลลาหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเจก็ไม่เข้าใจนะว่ามองอะไรแต่ในทุกคนที่มองเจนะทุกคนที่มองเจเจ อาจจะเหมือนมั่นหน้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อาจจะเหมือนว่าถ้าเจพูดคำพูดดังต่อไปนี้อาจจะเหมือนว่าอุ๊ยอีนี่มั่นหน้าแต่ อ่ะเข้าเรื่องของเราก็คือแบบ สำหรับใครที่มองเจนะมองเจไม่ว่าจะมองดีหรือมองร้ายเพราะแบบเจก็จะคิดว่าอุ๊ยเขามองกูเขาชอบกูหรือเปล่าหรือว่าเอ้ย มองกูน่ารักหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคะเพราะว่าแบบ อาจจะเป็นเหมือนหนังอะไรนะรักนะมหาสารคามนะที่มันบอกว่า กระเทยเป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเอง มันก็ใช่นะเว้ยมันใช่แต่ไอ้นี้มันก็ไม่เสมอไปเพราะว่าผู้หญิงผู้ชายก็เป็นใช่ไหมแต่กระเทยอาจจะเป็นมากกว่าเพื่อนใช่ไหมเพราะว่าแบบเวลาเห็นผู้ชายแล้วหล่อมองจริงแบบรู้สึกว่าโอ้ยอีนี่มันชอบกูหรือเปล่าทำไมมันมองกูจังไม่ว่าจะมองแบบครั้งสองครั้งแต่ปกติอะตามปกติโดยปกติอะคนที่เห็นหน้ากันครั้งแรกอะมันก็ต้องมองหน้ากันอยู่ใช่ไหมเอ้ยใช่ปะวะก็คือแบบ ก็ต้องมองแบบเอ้ยอีนี่กูไม่เคยเห็นมันมองมองมองสักนิดหนึ่งก็คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งแต่คือแบบ ทุกคนใครที่มองฉันคือแบบฉันคิดว่าทุกคนชอบฉันหมดเลยโอเคปะก็คือแบบนางมั่นหน้าค่ะก็คือแบบเฮ้ยแต่จริงๆเจคิดอย่างนี้จริงๆนะเว้ยเจก็มาเล่าให้ฟังว่าใครที่เคยเจอเจครั้งแรกแล้วมองเจก็คือแบบมึงต้องชอบกูในความคิดของกูโอเคปะถึงมึงจะไม่ชอบกูแต่มึงก็ต้องชอบกูโอเคปะ รู้สึกว่าอีดอกตัวเองมันน่ามากโอเคมาดูปากสวยไหมก็คือไม่มีอะไรมากแล้วไงก็คือตอนแรกจะมาพูดเรื่องคนมองแบบเฮี้ยๆแต่ทีนี้เอาไปเอามาอ้าวอีดอกเข้าเรื่องคนมองกูแล้วกูสวยอ้าวเป็นไปได้ไงก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะเดี๋ยววันหน้าวันหลังวันหลังวันหน้าเดี๋ยวมาเล่าเรื่องคนมองแบบเฮี้ยๆให้ดูนะคะเพราะว่าวันนี้เอาแบบคนมองแล้วรักก่อนโอเคป้าก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับวันนี้เจนสุรชาติไปแล้วบ๊ายบายจุบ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 โฮหยุดจ้า